ให้หยิบแป้งหนึ่งกำมือค่ะโรยตรงบริเวณที่เราจะทำแล้วใช้มือเกลี่ยให้ทั่ว
กำมือ
ใช่หนึ่งกำมือ
เธอทำ
มินนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสิคะหัวฟู
นั่นอะไรมันมี
ไหม
มันบินแล้วมันบินไปหา
หนึ่ง มินนี่ทำอาหารกัน
แล้ว
กุ๊ก
ทำ
cooking กันนี่นี่เอานี่
กำ
ตามแล้วมินนี่ดูสิเอากำจับเลยลูกเอาโรย
ดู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 
โรย
หนึ่งกำมือค่ะเยอะนิดนึง
นี่โรยอย่างนี้อ่ะลูกอ่ะ
อืม
จากนั้นนะคะให้น้องปั้นแป้งโดให้เป็นก้อนกลมๆเหมือนลูกบอลห้ามฉีกห้ามขยำค่ะม้วนให้เป็นก้อนกลมๆเหมือนลูกบอล
เอากำกำกำ
สองมือ
สองมือเอามือนี้มาขย้ำขย้ำค่ะ โอ้เก่งเก่งขย้ำห้ามบีบห้าม
ห้ามบีบห้ามขยำนะคะปั้นกับมือให้เป็นก้อนกลมๆเหมือนลูกบอล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ทำแบบนี้ ทำเหมือนแบบนี้ค่ะ โอเคเก่งมาก <laughs> นี่แบบนี้ลูก แบบนี้ค่ะ
แล้ว
เออ อย่าขย้ำสิ พี่บอกว่าห้ามขย้ำต้องหมุนแบบนี้นะคะโอเคไหม โอเคค่ะ very good ค่ะ เก่งมากหมุนแรงๆเลยค่ะ
โอเค กลมหรือยังกลมแล้ววางกับพื้นได้เลยค่ะ
อ้าววาง
ใช้ฝ่ามือของเรากดลงไปให้แบนค่ะ
เอาเก่ง
กลับด้านหนึ่งรอบค่ะ
เอากลับด้านลูกกลับด้านโอเคค่ะ
แล้วก็ใช้ไม้กลิ้งกลิ้งได้เลยค่ะกลิ้งขึ้นลงให้สุดพลิกกลับด้านบ่อยๆระวังแป้งร่วงตกไปฝั่งนู้นนะ
อ่า โอ้โอ้ This is first time for her. She made pizza.
ไม่ใช่ทำเลย
Yeah, she's made pizza.
นี่มา
อืม
This is pizza.
จริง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  อืม อืม จริงจริงจริง จริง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 
มีไม่ทำเอง
เอา เออมินี่ทำเองทำเลยลูก
โอเคโอเค
นั่นแหละงั้นแหละ เอาหมุนใหม่หมุนใหม่ช่วยด้วยช่วยกัน
อ่ะเก่งเก่งอ่ะ อืม
เอาเลย
อ่ะอ่ะอ่ะแรงแรงลูก
ใส่ชีส
อืม
This first time.
เอาหมุนอีกค่ะ
First time, right? First time?
อร่อยแล้ว
โอเค ไงต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกเอาอีกเอาอีก
พลิกพลิกพลิก
มันต้องบางๆอัน
พลิกพลิกพลิกระวัง
เออ be careful
ไปได้แล้ว
โปรดระวัง
นี่ไงเอามือออกค่ะ
เอามือออก
มินนี่จับเหมือนแบบนี้อย่างนี้
โอ้โห
นี่ไงทำเหมือนพี่เขาเนี่ย
นู่นนู่นทำเหมือนนู่นนู่น
พิซซ่าเบอร์4ได้แล้วนะคะพิซซ่าเบอร์4ค่ะ
อันนี้นี่อ่ะ ทำไมของพี่เขาสวยล่ะ
เอาให้กลมๆใหญ่ๆเท่านี้นะ
อ่ะมินนี่โรยเดี๋ยวมามีช่วยค่ะ